วันนี้จะมาวาดรูปโลก มีเทปเอาไว้วงกลม
โอเคแล้วมีอะไรอีกอุปกรณ์แล้วมีอะไรอีก
ดินสอ ยางลบ
แล้วมีอะไรอีก
สี
โอเควาดสีไม้ใช่ไหม
ใช่
อ้าวเริ่มวาดเลย ดูเลยครับจะเป็นยังไงนะครับอุ้ยตื่นเต้นมากเลยอ่ะ อยากจะเห็นลูกโลกน้องปลื้มจริงๆเลยนะอ้าวเริ่มวาด ไม่ถนัดยืนก็ได้ ถนัดไหม
ใช่
ไม่ถนัด เอาเลยทำเลย ได้ไหมได้ไหม ทำเสร็จยังได้ยังยืนเลยยืน นั่นเนี่ยยืนเลย นั่นเนี่ย ยืน ลากสมุดไปใกล้ๆก็ได้นะ เพราะว่าโต๊ะสูงนะเอาลากสมุดไปใกล้ๆได้ไหม ลากสมุดไปใกล้ๆดิเราก็ได้วงกลมได้ไง เอาลากไปครับอย่างนั้นเนี่ย ดูดิได้ไหม จะทำลูกโลกนะวันนี้เอาได้ไหมลองดูดิ อาจจะช้าหน่อยเพราะว่าเพิ่งหัดทำ นะอาจจะไม่เข้าใจกรรมวิธีนะ ฝึกไป เป็นการฝึกแล้วกันนะคลิปนี้คือเหมือนฝึกแล้วกันเนอะ ได้ไหม ใช้เลย นั่นเนี่ยทำเลย ฝึกความเข้าใจนะอันนี้คือการฝึกการความเข้าใจ ได้วงกลมยังอ้าวได้เรียบร้อยแล้วเป็นหน้าตาอย่างนี้นะอ้าวแล้วต่อไปทำอะไรต่อ ทำอะไรต่อ
ก็
เขาทำอะไร
ลาก
เอาลากยังไง
ให้มันเหมือนเส้น
ให้เหมือนอะไรนะ
ที่มันมีลูก
เหมือนเส้นอะไรประเทศไทยเหมือนเส้นประเทศใช่ไหม
ใช่
ลองวาดดูเป็นยังไงใส่เลย จินตนาการเราเป็นยังไงใส่เลยนะครับ กำลังวาดเลยนะครับตอนนี้ ดูนะจินตนาการ จะทำเรื่องราวของลูกโลกว่าจะเป็นยังไงนะครับ มาติดตามดูกันเรื่อยๆ ใส่เลยโอ้โหนะครับใส่ต่อไปเรื่อยๆนะครับเหนื่อยบอกเลยนะเหนื่อยบอกเลยนะเหนื่อยก็คือหยุดก่อนเลย
ตอนนั้นเกือบเป็นลม
ตอนไหนวันไหนวันที่วาดอะไร
วันที่เป่าสี
ทำ โอ้โหเป่าสีเป็นลมเลยใช่ไหม
ใช่
วันนี้ก็เลยมาวาดไม่ต้องเป่าใช่ไหมเพื่อไม่ให้ เป็น
ลมหมดปาก
เพื่อไม่ให้ลมหมดปากเรามาวาดต่อนะ เราจะใช้วาดดีกว่าเป่าไม่ไหวแล้วเดี๋ยวลมหมดปากใส่ไปเลย อันนี้เป็นลูกโลกในจินตนาการของน้องปลื้มนะครับว่าจะเป็นยังไงนะลูกโลก มาดูกัน ดีไม่ดีเราต้องดูตอนจบนะ จะสวยขนาดไหนนะ
ไปอี
วาดเลยนะครับ เราต้องฝึกมือหลายๆแบบนะ ไม่ใช่ฝึกสีอย่างเดียว วาดหลายๆแบบ ได้ยังครับได้ยังครับ
ได้แล้ว แล้วก็
แล้วก็อะไรต่อครับ
แบบนั้น
แบบเป็นยังไงนะหัวฉีดอ่ะ เอาก้มไปเลยก้มไปเลยคือยังไงอ๋ออย่างนี้เอาตั้งบนโต๊ะเลยอันนี้หัวฉีดทำยังไงนะทำยังไงตัวนี้นะอ้าวดูแบบเลย เอาใส่มาเลย ใส่มาเลยครับ
แล้วก็
แล้วก็ทำยังไงต่อ
แบบนี้ก่อน
ดูแบบด้วยนะครับ หัวฉีดโรคนะ หมายถึงว่าโรคสามารถฉีดได้ใช่ไหม
ใช่
เอาโอเคอ่ะใส่เลยหัวฉีดโรคเป็นยังไง
เหมือนป้องกันโรคอะโควิดอะ
ป้องกันโรคป้องกันโรคโควิดนะดูน้องปื้มจะทำป้องกันโรคโควิดยังไงหัวฉีดโรค ทำเลยหัวฉีดดูได้มองยังไงนะหัวฉีดมองดูด้วยเป็นยังไงหัวฉีดอ่ะเป็นยังไงหัวฉีดเป็นอย่างนี้นะโอเคหัวฉีดอ่ะ ดูนะ
ลบใหม่ก่อน
ลบได้ ลบ นี่ลบอยู่นะครับ นี่หัวฉีดโรค
ทำไมมันไม่สวยเลย
ครับเอาให้สวยแล้วกันนะ คนดูรอได้คนดูรอได้เอาให้สวยเลย นี่ ร่างจริงนะไม่มี stand-in นะ โอ้ยทำสดๆเลยนะตรงนี้ เห็นไหมครับ ใส่ไปเลยหัวฉีดเป็นยังไง ดูแบบอยู่นะครับหัวฉีดนะ
ต้องหัวฉีกยาวๆ
ใช่ดูเลยนะ
ใครที่เข้า ไม่มาดู กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะ
ต้องกดดูและกดติดตามด้วยใครไม่เข้ามาดูไม่ได้เข้าใจปะ ดูหัวฉีดโรค
ต้องเอาไกลๆนิดนึง
ได้ใส่เลยนะ จินตนาการเรายังไงนั่นเนี่ยใส่มาเลย นั่นเนี่ย ใส่เลยเราเห็นยังไงใส่อย่างนั้นนะศิลปะนะ
ชนะหรือแพ้ไม่สำคัญ
ใช่ขอให้วาดทุกวันใช่ไหม
ใช่
เพราะศิลปะแล้วแต่อารมณ์นะบางทีจะมีสวยบ้างไม่สวยบ้างนะอะไรอย่างเงี้ย เราทำต่อไปเรื่อยๆนี่นะครับได้แล้วครับผม
ก็
แล้วก็อะไรต่อครับ ตรงไหนตรงไหนตรงนี้เหรอ
ใช่
ใส่เขาเรียกว่าตัวฉีดใส่เลย นะ บางอย่างเราคิดไม่ได้เราต้องเอาแบบมาดูนะเราก็ได้รู้ว่าแบบเป็นยังไงนะ เพราะบางทีเรานึกไม่ออกเอาแบบมาดูเลยได้ยังครับ
นี่ แล้วก็ได้แล้ว
โอ้ ไหนหัวฉีดโรคโอ้ได้แล้วนะครับเป็นลักษณะนี้นะ ไหนขอดูแบบสิ
นี่
โอ้เป็นอย่างนี้นะก็คือหัวฉีดโรคป้องกันอะไรนะ
ป้องกันโควิด
โอเคป้องกันโควิดทำไงต่อครับ มีอะไรอีกจะใส่อะไรอีกไหม
ใส่
อยากใส่อะไรนึก
อืม
ใส่อะไรครับ
ใส่สปอนเซอร์
ใส่อะไรครับ
<laughs> ใส่ ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้เขา
อ๋อใครจะเป็นสปอนเซอร์ให้น้องนะน้องปื้มนะทักเข้ามาได้เลยนะน้องปื้มต้องการสปอนเซอร์นะครับนะหาเงินซื้อสีนะตอนนี้นะ
หา
น้อง
ตอนนั้นเข้าไปในร้านเห็น75
โอเค
เจ็ดแท่ง70โอ้ยโอ้ยผมไม่รู้
ไม่รู้นะครับนะเกิดใครอยากให้น้องปื้มทำงานนะน้องปื้มไม่ค่อยมีตังค์เนอะ ซื้อสีมาให้น้องปื้มทำงานหน่อยเนอะน้องปื้มยังหางานอะไรนะหาเงินไม่ได้เพิ่งอายุ8 ขวบเองเนอะใครสนับสนุนนะก็เลยอยากจะเป็นสปอนเซอร์ให้น้องปื้มนะติดต่อมาเนอะ
ใช่ติดต่อ
ที่ YouTube อะไรนะช่องอะไรนะ
ช่อง แม่บักดำ
แม่บักดำนะครับติดต่อมาที่ แม่บักดำนะโอ้
ดำแล้วก็ปลื้มจัง
แล้วก็ปลื้มจังเลย ทำต่อทำต่อ
แบบ
ออกยังว่าจะใส่อะไร
นี่ เป็นรูปโควิด
ลูกโควิดเป็นยังไงนะ
วงกลม
วงกลมยังไงเอ่ยใส่มา อ๋ออันนี้โลกคือว่า คนเราเลยนะมาช่วยกันฉีดใช่ไหมป้องกันอะไรใช่ไหม
ใช่
ฉีดยาฆ่าโควิด ดูนะครับจะเป็นยังไงนะ วาดไปเลย นี่คือจินตนาการของน้องปื้มนะครับผมนะ สวยไม่สวยไม่เป็นไรนะขอให้ทุกคนวาดนะครับเดี๋ยวก็เก่งเองเนี่ย โอ้โหนี่รูปตัวโควิดได้ตัวโควิดมีเยอะไหมกี่ตัว
มีเยอะ
มีเยอะนะเอาวาดเลย เอาวาดมาเลยตามจินตนาการเลย
เป็นรูปตามีตาด้วยนะ
มีใส่ตามาเลยโควิดมีตาด้วย นั่นแหละจินตนาการมาเลย
ถ้าไม่มีตามันก็บินมาหาเราไม่ได้
ใช่โควิดมีตานะโอเค โอ้โหโควิดมีหลายตัวด้วยนะ โควิดนี่เหมือนเงาะนะมีอะไรนะมีเหมือนคนๆนะ โอ้ มีน้ำหนามดีอ่ะเหมือนเงาะเหมือนทุเรียนที่มีหนามอ่ะ
ใช่
และโควิดต้องมีตาด้วย
ถ้าไม่มี ทำไม่เหมือนนะ
ใช่เอาใส่เลยโควิดมีตา โอ้ย
เสียงอาจจะดังนิดนึง
ใช่ ทำไปเรื่อยเลยครับ
ต้องขออภัยด้วย
ครับ ทำไปเรื่อย
ถ้าใครอยากเป็นสปอนเซอร์น้องนะเดี๋ยวน้องจะ ให้มันเป็นสปอนเซอร์ให้เลย
ๆใช่
ช่วงนี้มันหาตังค์ยากอ่ะ
ใช่พอเราแค่8 ขวบหาตังค์ไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมโอ
ใช้
แค่มีคนซื้อสีให้แล้วก็ดีใจแล้วนะ ได้ทำงานศิลปะได้เนอะ
ใช่ ตอนนั้นลืมกระเป๋าสีอยู่ที่บ้านนอก
อ่า
ก็เลยไม่ได้เอามา
ใช่ โอ้โห
อันนี้เพิ่งมาจากแถวอื่นนะ
ใช่มาจากแถวอื่นเราใช้แค่12สีเองนะ อ่า เราไม่ใช้สีเยอะอยู่แล้ว อ่า ดูใกล้ๆเลยนะครับตัวโควิดจะมีลูกตาด้วยนะครับ โอ้ มันอาจจะมีแหลมๆด้วย นี่คือตัวโควิดนะไม่ใช่ง้อป่านะครับผมตัวโควิด
ถ้าเงาะป่าเป็นคนอื่นแหละ
ใช่ง้อป่าต้องเป็นคนอื่นใช่ไหม อ้าวโหสวยมากเลยตัวโควิดนะ จะใส่กี่ตัวดีตัวโควิดวันนี้
อืม
นะ
ห้าตัว
ใส่5ตัวนะ เอาใส่แล้วตอนนี้ได้กี่ตัวแล้ว3ตัวแล้วอ่ะ โอ้ตัวโควิดนะครับเอาใส่เลยตัวโควิด
ใช่
อันนี้ตัวที่เท่าไหร่3แล้วนี่ตัวที่ 4ใช่ไหม
สามสี่
โอ้ตัวที่4นะ ตัวโควิดนี่เล็กใช่ไหมเรามองไม่เห็นใช่ไหม
ใช่มองไม่เห็น
โอเค นี่หรือเรามาช่วยกันฉีด
ตอนนี้ผมเดินไปไม่ใส่แมส แล้วเขาก็บอกให้ผมใส่ผมก็งงอยู่ครับ
แล้วคุณป้าเขาจะมาเดินทำไมล่ะครับผมนะถ้าเกิดกลัวโควิดอ่ะ ใช่ไหมครับก็อยู่บ้านดีกว่าไหม
ใช่ มาว่าคนอื่นผมก็หายใจไม่ออก
อ๋อใช่เพราะว่าเวลาเราเดินน่ะใช่ไหมครับ
ใช่
เราหายใจไม่ออกแล้วต้องถอดหน้ากากใช่ไหมครับ
ใช่
คุณป้านี่เข้าใจเลยคุณป้า เราหายใจฮะ
จะถอดหรือใส่ก็ได้
ใช่เกิดเราหายใจไม่ออกเราต้องถอดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เวลาเราไปซื้อของหรือคุยคนอื่นเราก็ใส่หน้ากากใช่ไหม
ใช่ แต่ผมหายใจไม่ออก
ใช่หายใจไม่ออกอ่ะคุณป้าฟังไว้ด้วยนะครับผมหายใจไม่ออกนะครับคุณป้าฟังด้วยนะครับถ้าเกิดได้ดูคลิปนะครับ อย่ามาต่อว่าเรานะครับผม เราเดินเหนื่อยนะ เราไม่สามารถใส่หน้ากากได้อยู่แล้วนะครับผมโปรดเข้าใจด้วยนะครับผมน้องปื้มเดินเหนื่อยนะครับ
เหงื่อออกเลยนะครับ
เหงื่อออกเลยนะครับคือหน้ากากเราไว้ซับน้ำลายนะครับผมนะเวลาเหงื่อออกอ่ะ เนอะ นะ โปรดเข้าใจด้วย ทำต่อดีกว่า
ถ้าป้าดูอยู่นะครับ ฝากบอกผมว่าผมก็
ผมใส่ตลอดอยู่แล้ว
แล้ว
ใช่ไหม
ใช่
แต่นี้ผมเหนื่อยผมต้องถอด
ใช่เดี๋ยวเหงื่อมันท่วมอ่ะ
เหงื่อมันท่วมก็เลยเอาหน้ากากตรงนั้นมาใส่ต่อ
ใช่ ป้าไม่เข้าใจผมเหรอครับ
ใช่ป้าไม่เข้าใจ
เสร็จแล้ว5ตัว
ห้าตัวนะครับแล้วเราทำไงต่อครับผม
ระบายสี
ระบายสีจะเป็นยังไงต่อครับผม
ไป
เอาสีออกมาเลย
คลิปนี้อาจจะนานนิดนึง
ใช่เพราะว่าเพิ่งวาดเนอะเพิ่งวาดไม่กี่ครั้งเองใช่ไหม น้องปลื้มจะทำหลายๆแนวใช่ไหม
ใช่ มาฉีดลงตรงนี้ที่มันสี
ได้ ต้องเหลาดินสอกันไหม ต้องเหลาไหมโอเคเดี๋ยวให้น้องปลื้มไปเหลาดินสอแป๊บนึงนะครับผมไม่ได้เหลามาเลยเนี่ย
เรา
อ่ะได้ที่เหลามาแล้วเหรอ
ใช่แล้วก็
อะไรนะเหลาด้วยแล้วก็ทำงานด้วยโอเคนะครับ เมื่อกี้น้องปื้มไปหาที่เหลาดินสอมาแล้วนะ แล้วไปเจอคุณป้าอีกไหมเนี่ย ฮะ เจอไหมเมื่อกี้นี่ไปหาโอ้ยเจออีกแล้วเหรอคุณป้าไม่เลิกลาเลยนะโอ้ยตายแล้ว
เจอ คุณป้านั่งอยู่ใต้รถเมล์
ขนาดคุณป้ากินข้าวคุณป้ายังถอดหน้ากากเลยใช่ไหมล่ะ
ใช่
คนที่ใส่หน้ากากอะไรนะหน้ากากตลอดเวลานี่หมายถึงคนที่เป็นโรคนะรู้เปล่า เอ้ยอย่าพูดเรื่องคุณป้าดีกว่าเนอะไม่เอาเราจะไม่ว่าใครเราทำงานศิลปะดีกว่านะ
อันนี้โดนไปตัวหนึ่ง
โดนไปตัวแล้วฉีดแล้วใช่ไหมโหเอาแล้วตัวโควิดไม่มีสีเหรอ
ไม่มี เฮ้ยมีดิต้อง
สีอะไรเราไม่ใส่สีตัวโควิดก่อนเหรอ
สีแดง
เอาใส่ตัวโควิดก่อนดีกว่า ต้องเหลาอีกแล้วใช่ไหม
เหลาอีกแล้ว
โอ้เหลาอีกแล้วอ่ะ
เรามีไล่ตูตูเราเล่าหลงลุงไม่ให้ผมกินเผ็ด
เอาเหลาก่อนเลยเหลาก่อนเอ้ยเหลาก่อนเลย
ลุงตูตูไม่ให้ผมกินข้าว
เดี๋ยวให้น้องปื้มเหลาดินสอก่อนดีกว่านะเดี๋ยวตัดภาพไปที่
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอโอ้โหเสร็จแล้วระบายเลย
ผมอดกินก๋วยเตี๋ยวเลย
ใช่เพราะอะไรครับ
เพราะลุงตู่
ครับทำไมครับ
ไม่ให้นั่งกินในร้าน
อ้าวโอ้โหได้อดเลยนะตายแล้ว ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอเปิดแล้วเราไปนั่งกินใหม่นะ
ใช่
โอ้ระบายตัวโควิด
ผมกิน 2 ชามเลยนะ
โอ้โหสองชาม
ตอนไปกับแม่
ใช่แล้วตอนไปกับพ่อล่ะกินกี่ชาม
1 ชาม
ทำไมอย่างนั้นน่ะ
อ้วก
อ๋ออ้วกโอ้ตายแล้วอ่ะ
กลัวอ้วกอ่ะ
กลัวอ้วกหรือกลัวอ้วน
กลัวอ้วน
กลัวอ้วนนะระบายสีนี่โควิดสีแดงเลยนะ
โสเรามีไล่ตูตู
โอ้ ใช่
เราตูตูมี
เพลงอะไรเนี่ย
ชอบฟังตลอด
ชอบฟังตลอดไม่รู้เพลงอะไรนะ
ลองไป search ดู
ลองไป search ดูนะครับผม search ที่ไหนนะแม่บักดำเหรอ
ใช่
อ๋อมา search มาที่แม่บักดำเลยนะ
เดี๋ยวจะขึ้นใต้ล่างคลิปไว้ให้
ได้เอาหุยนี่สีแดงน่ากลัวเลยสีแดงหมายถึงอะไรนะความน่ากลัวใช่ไหม
ใช่
โอ้ยเอาแล้ว โอ้ย
ห้ามไปกระโดดตึกตายนะ
ใช่เราจะมาใกล้โควิดนะ โควิดหรือ เรียกอีกอย่างเป็นทางการก็คือนะครับโรคงัวโง่นะโควิดนะคือโรคงัวโง่นะครับผมนะ โรคเป็นทางการนะครับผม ไม่รู้พูดผิดพูดถูกแล้วก็ไม่รู้นะเราอยากจะพูดอ่ะ
ใช่
ใช่เอาระบายต่อ
ไม่ได้แต่ว่าวาดผมนะครับ ผมแค่พูดไปเรื่อย
ใช่ อันนี้ทารากับที่ฉีดใช่ไหมสีฟ้าเหรอ
ๆ ใช่ สีฟ้า
น้ำยาก็เป็นสีฟ้าเหรออ๋อเลียนแบบเลยสีฟ้าเลยนะครับผมนะโอ้ยมีสปอนเซอร์ให้ดิเหรอเนี่ยโอ้ยอะไรนะลิปตันเหรอ
เนี่ย ใช่
โอ้
ตั้น
ลิปตันเป็นสปอนเซอร์ให้ด้วยโอ้โหตายแล้วนี่
ใครจะเป็นสปอนเซอร์ให้ผมนะ ผมไม่มีตังค์หรอกนะครับ
ผมเป็นคนทำงานศิลปะเนอะยังหาเงินไม่ได้เนอะ
ใช่
ใครจะเป็นสปอนเซอร์นะครับ ทักลงมาเลย
คอมเมนต์มาเลยครับเดี๋ยวตอบกลับนะครับ
คอมเมนต์ ใช่เราจะตอบกลับทุกคำถามทุกคำตอบนะครับสำหรับน้องปื้มนะครับผม ถึ
บอกเลยไม่ลืมนะครับ
งตอบไม่ได้ก็ให้แม่บักดำพิมพ์ให้ได้ใช่ไหมพิมพ์ตอบเลยนะ
ไม่ ผมเดี๋ยวจะพิมพ์ตอบกลับ
อ๋อพิมพ์ตอบเองเลยนะโอ
ใช่ ชื่อผมอ่ะเป็นหน้ากรอบรูปที่แบบคนเท่ๆอ่ะ
้ อ๋อคนเท่ๆได้เลย เอา
เดี๋ยวผมจะตอบไปนะครับ
ได้โอ้ยนี่ทาที่ฉีดใช่ไหมนี่หัวฉีดใช่ไหมโอ้
ใช่แล้วต้องเอียงด้วย
เอียงเลยครับผมเอียง โอ้ยทาสีนะครับ นี่คือการฝึกมือ
ลงอ่อนๆก็ได้ ถ้าลงเข้มๆผมไม่เอานะ
ได้ บางจุดก็ลงอ่อนๆบางจุดก็ลงเข้มๆนะ ลองดู ปึ๊บ นี่อันนี้นานๆที่ฉีดนะลูกโลกลงไหมเนี่ยลูกโลกอ่ะ
ลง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 
ลูกโลกสีอะไรเอ่ย
สีฟ้า
ลูกโลกอะนะ สีฟ้าอ๋อสีฟ้าคือน้ำทะเล
ใช่ แล้วก็สีเขียว
ถ้าลงสีเขียวเยอะๆโควิดก็จะหายไปใช่ไหม
ใช่
อ๋อโควิดกลัวสีเขียวนี่เองโอ้ เหมือนอากาศสดชื่นสดใสนะ โรคต่างๆก็ไม่มาใช่ไหมครับ
ใช่
อันนี้อะไรคือน้ำทะเลเหรอสีฟ้า หรือท้องฟ้า เหมือนเรามองที่สูงๆนะก็จะเห็นท้องฟ้านะ โอ้ต้องมีอ่อนเข้มไหมท้องฟ้า ต้องมีอ่อนเข้มด้วยนะเราลองทาดู ทาให้เต็มพื้นที่ไปก่อนเลย อันนี้สีฟ้าอยู่ตรงนี้นะ ถ้าเกิดเป็นแผนที่ก็จะเป็นสีเขียวใช่ไหมเพราะประเทศไทยอุดมสมบูรณ์ใช่ไหม
ใช่
อ่า
อย่ามาตัดต่อว่าผมเลย
เชิญนะ ปึ๊บทาสีเขียวด้วยเราทาสีเขียวไปให้เต็มก่อนดีกว่า ได้รู้ว่าอันนี้พื้นดินอันนี้พื้นน้ำใช่ไหม ได้รู้ใช่ไหมแยกกันไปเลยเราทาสีเขียวให้
ถ้าทุกคนวาดไม่เป็นมาดูช่องผมได้นะครับ
ครับ
ติดตามด้วย
ครับ เร็ว
นี่ผมอายุ8 ขวบ
ใช่ วาดได้แค่นี้ก็เก่งแล้วเนอะ นี่นะทาไปเรื่อยๆเลย
มาดูช่องพ่อผมด้วยนะครับ
ใช่ นะครับทาไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เราจะปล่อยให้น้องปลื้มจินตนาการไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวขอแอบหลับแป๊บนึงนะโอ้โหน้องปลื้มทำนานเลยง่วงมากเลยเนี่ย
ตอนเช้าไม่คุยกับใครเลย
ทำไมล่ะครับผมจะทำอะไร
ง่วงนอน
เอาทำไมง่วงนอนอ่ะเพราะอะไร
ตอนกลางคืน เล่นเกม
เอาเล่นทำไมล่ะไหนบอกว่าเป็นนักวาดภาพไงเล่นเกมทำไม
ก็ผม เล่นเกม Roblox
อ๋อเกม Roblox เหรอ
แอดผมมาเป็นเพื่อนก็ได้นะครับ
ต้องวาดภาพ ได้ต้องวาดภาพด้วยนะไม่ใช่เล่นเกมอย่างเดียวนะรู้เปล่า
ผมมีแอปวาดภาพที่จะเปลี่ยนชุด Roblox ได้
ได้โอเคนะ
ทุกคนมาทำแบบผมก็ได้เดี๋ยวผมลงคลิป
ว่างๆเราก็วาดภาพด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ทำอะไรต่อเนี่ย
เดี๋ยวดูเหลา
ดูเหลาดินสอก่อนเหลาดินสอขั้นเทพใช่ไหมเนี่ยโอ้ยเทพเลยเนี่ย
ไว
ไวมากเลยครับโอ้โหเหลาดินสอแหม เป็นระบายต่อแล้ว นะครับ
ถ้าใครตามไม่ทันนะครับ
กดหยุด
กดหยุดเลยนะครับ
แล้วก็วาดตาม ใช่ไหม
ใช่
วาดเรื่อยๆเลยโอ้โหเก่งมาก
ไม่ต้องใส่สีฟ้าอะไรก็ได้ไปใส่ทรงอื่นก็ได้ครับ
ได้ใส่เลย อันนี้ผู้ชมกำลังดูน้องปลื้มจะทำได้ขนาดไหนนะ ดูเขาจะลงดูสีเขียวไปถึงไหนนะดูดิ ทำไปเรื่อยๆเลย ลงเลย
ขอแอบหลับก่อนนะครับ
ปึ๊บ เอาตื่นได้แล้วไม่ทาสีเหรอเอ้าแล้วทำไมสีฟ้างอกมาได้ยังไงเนี่ย
ถ้าในฝัน
ทาในฝันได้ด้วยโอ้โห
ละเมอละเมอ
ละเมอเลยโอ้ยเมื่อกี้ก็หลับไปด้วยโอ้ตายแล้วไม่เห็นอ่ะทาต่อเลยตื่นมาแล้วเอาหาวอีกแล้วโอ้ยเอาทา
ง่วงนอน
ง่วงนอนโอ้ตายเลยนะอ่ะทาเร็ว โอ้โห งานศิลปะน่าเบื่อหรือเปล่านะ
ไม่น่าเบื่อหรอกครับ
โอ้ไม่น่าเบื่อนะโอเค นี่เราก็ทาไปเรื่อยๆเลยนะอาจจะช้าหน่อยนะ
ลุงตู่วิบวับวิบวับผมว่าจะโดนลุงจับ
เดี๋ยวก็น้องปื้มเก่งอาจจะไวกว่านี้นะ ช้าๆหน่อยเนี่ย
มันเหลือที่ว่างไงก็เร็ว
ใช่เหลือที่ว่างก็เร็วแล้วนะ โอ้โห
อันนี้ จับถนัดแล้วนะ
จับอะไรนะครับมืออะไรครับ มือขวาเหรอ
ใช
แต่ก่อนใช้มือซ้ายใช่ไหมโอ้ดีถนัดแล้วนะ
่ ใช่ แต่
ทำไมไม่เขียนมือซ้ายเพราะอะไร
ไม่มีคนสอนนะครับ
อ๋อแล้วที่มันนั่งกับเพื่อนแล้วเพื่อนบอกอะไรนะไปชนกับเขาอะ เขียนแล้วมือชนกันใช่ไหมเพื่อนรำคาญใช่ไหม
ใช่ รำคาญ
โอ้ยเพื่อนเลยบอกว่าไป่
ไล ปื้มไปนั่ง
นั่งคนเดียว
ไม่ใช่ไล่ปื้มไปนั่งไม่มีโต๊ะ
ว้ายไปนั่งคนเดียวดิอย่างเงี้ยใช่ไหมโอ้พอเราเขียนชนเขาเองก็เลยฝึกมือขวาเลยใช่ไหมตอนเนี้ย
ใช่
แล้วคล่องหรือยังครับ
คล่องแล้วครับ
โอเคโอ้ยเราก็ไม่ชนกับใครแล้วเพื่อนก็ไม่ไล่ด้วยเนอะดู โอ้ยใกล้แล้วใกล้แล้ว นี่ลูกโลกใกล้เสร็จแล้วนะเนี่ย
อันนี้เป็นแถวน้ำที่จะฉีดออกไป
ได้ อ๋อก็คือมีลูกโลกแล้วก็เหมือนว่าเส้นน้ำที่เราจะสีเป็นสีฟ้าใช่ไหมหมายถึงน้ำใช่ไหมโอเค
ใช่ ไม่หมดด้วยนะไม่หมดง่ายๆ
ใช่ไม่มีวันหมดนะโอเค โอ้โหหมุนใหญ่แล้วตอนนี้หมุนใหญ่แล้ว โอ้ นี่ครับสนุกกับการวาดภาพ
ตอนนั้นหานอนไม่คุยกับพ่อเลย
ทำไมล่ะ
ง่วงนอนเยอะ
ว้ายง่วงนอนเพราะอะไรอะเป่าสีหรืออะไร
พ่อ
ง่วงนอนเพราะอะไร
เป็นลม
เป็นลมเหรอโอ้เป่าสีอ๋อคิดที่แล้วใช่ไหมที่เป็นลมใช่ไหม
ใช่
อ๋อคิดที่แล้วนะโอ้โห
ไปโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อย
ใช่โอ้โหก็เลยมาตอนนี้ไม่เป่าแล้ววาดเลยดีกว่าเนอะฝึกวาดดีกว่า
ใช่
โอ้นี่คือสายน้ำ เอาระบายให้เต็มเลย
แป๊บเดียว
นะแป๊บเดียวทำอะไรต่อเนี่ย
เราสี
โอ้เหลาดินสออีกแล้ว
โอ้
อ๋อเหลาสีพูดผิดเหลาสี โอ้ยไวหรือเปล่านะตอนนี้จับเวลาไปนะครับโอ้โห3 วิเองนะครับเหลาสีนะ
อันนี้เอาเหลาไว้ก่อน
เหลาไว้ก่อนนะทาสีเขียวต่อนะ
โหเหลามีไล่ตูตู
อ่า
เหลาเหลาเหลามีไล่ตูตู เหลามีไล่ตูตูเหลาเหลาเหลามีไล่ตู
อืม
อันนี้เพลงผมนะครับอย่ามาแย่งเพลงผมนะ
ได้
ผมเป็นคนสร้างขึ้นมาแบบ
ใช่เหลามีใช่ไหม
เรามีไล่ตูตู
ก็คือการเหลาดินสอนั่นเองเหลาดินสอไล่ตูตูตู
เหลา
ได้ไหมเขียน
โอเคเสร็จแล้วนะครับ
ครับเอาแล้วน้ำยาคราวนี้ยังเหลือพ่นน่ะ
ใช่ครับ
เอาโอเคอันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมเสร็จแล้วทำไงต่อ
ใช่ครับ แล้ว ก็เซ็นชื่อ
เซ็นชื่อเลยเซ็นชื่อก่อนเอาเซ็นเร็ว ใช้อะไร เซ็นชื่อเลยครับโอ้อันนี้อะไรนะป้องกันโควิดใช่ไหมเอาเซ็นชื่อเลยครับ เป็นยังไงเอ่ย เซ็นชื่อแล้วนะปื้มนะ ปลื้มจังก็กลัวยาวเกินไปเซ็นปลื้มอย่างเดียวก็พอแล้ว นะ ยาวไปปลื้มจัง ก็คือยาวเกินไปนั่นเองนะเอาปลื้มอย่างเดียวดีกว่าโอ้ยเซ็นชื่อเรียบร้อยแล้วโอ้โหไหนดูได้เป็นยังไงโอ้โห ยกให้ดูหน่อยยกให้ดูหน่อยเป็นยังไงครับผม ไหนครับยกให้ดูหน่อยครับ
แป๊บเดียว
นี่ทำอะไรครับ
ทำเป็นรูป subscribe ให้ทุกคนติดตาม
ได้ ได้ อ๋อรูป subscribe ใช่ไหม อันนี้อะไรครับมือใช่ไหม
ครับ
อ๋อยกนิ้วโป้ง ดีมากๆใช่ไหม
ใช่
โอเค
แล้วก็
แล้วก็อะไร
อู เอาติดตาม ติด
ติดตามโอเคติดตาม
มีอะไรบ้าง
นะ
มีอะไรบ้างติดตาม
สระอี
สระอี อีอี ละโอ้ยโอ้ย
ต่อ ติดตามสระอีแล้วก็อะไร
ก็
ดอเด็ก
เด็กสระอี
ติดตาม
อีแบบไหนอุ้มอุ้ม
นะก็ลองสะกดดูนะถ้าเกิดไม่ได้บอกเลยเดี๋ยวจะบอกให้ ต่อไปตัวอะไร
ดอเด็ก
ดอเด็ก
ตัว
แล้วตามต่ออะไร
ตา ตอ
ต่อเต่า
ตอเต่า
ต่อตาไม่มีนะต่อเต่านะโอเคตามมาใครนะตามใครไม่รู้เนี่ย
<laughs> ติดตามเดี๋ยวแม่บัก
นี่ ติดตามใช้สีนี้ดีกว่านี่ตามโอเคนะใช้สีนั้นก็ได้ไม่เป็นไร
แม่ อ้าว นึกสลับสี
สลับสีไปเลยได้เห็นชัดๆหน่อย ติดตามอะไรนะ สลับสีเลยติดตามอะไรโอ้โหลุ้นหน่อยตามอะไรก็ไม่รู้ ตามอะไรเนี่ย
แม่
โอ้โหสลับสีเลยโอ้ ตามอะไรครับ
บัก
บักนี่แปลว่าอะไรอ่ะ
ดำ
อ๋อบักดำนะครับ
แล้วก็วอแหวน
ไม่ใช่บักดำตัวกอไก่ในบัก
ลืมพอดีเลยครับท่านผู้ชมดูชื่อช่องเลย
นะครับโอ้ย ถ้าลืมชื่อช่องไปแล้วบักดำดำเขียนถูกปะเนี่ย
ถูกดิ
โอ้ดำ
เรียนมาจากคุณค
โอเค
รูสลิด
คุณครูสลิดนะครับผมเขียนได้ดี เขียนเสร็จแล้วยกให้ดูเลยนะ
นี่ แล้วก็สี
สระอาเขียนถูกไหมบักดำ
ถูก
โอเคแล้วยกอ่านดิ
แม่บากดำ
ยกให้ดูหน่อย นายขอชัดๆอันนี้อะไรนะครับอธิบายด้วยอะไรคืออะไรนะครับ
เป็นรูปโควิดครับ
โควิดคือ5ตัวนี้ใช่ไหม
ใช่
สีแดงๆไหนขอดูใกล้ๆหน่อยเป็นยังไง
ใช่ครับ
โอ้โหตัวโควิดสีแดงๆนะมีตาด้วยเหมือนสไปเดอร์แมนเลยอ่ะอันนี้อะไรครับ ยกดูใหม่ครับยกใหม่ ตัวนี้อะไรอันนี้คืออะไรที่ฉีดใช่ไหม
หัว ที่ฉีดแล้วมันมีน้ำ
ในเป็น มีน้ำก็คือเป็นลูกโลกลูกโลกใช่ไหมโอเคไหนดูดิดูดิ action หน่อยดิเสร็จแล้ว action หน่อย โอ้ยิ้มสวยเลยโอ้โห ติดตามที่ไหน
ตามแม่บักดำด้วย
แม่บักดำนะโอ้โหถ่ายเลยจบแล้ว ไม่บ่ายเลยเหรอไม่บ่ายไหมเนี่ย
บ๊ายบาย
ไม่บ่ายตอนนี้บ่ายหนึ่งแล้วนะไม่บ่ายแล้วนะโอเค
บาย
บ่ายหนึ่งแล้วไม่บ่ายแล้วโอเค
บาย
จบเรียบร้อย โอเคนะครับจบแล้วนะครับถ่ายก่อนครับโอ้ยมุมสวย
อูเอาเวตุกูตูตูอวิตาตูตู